มีฤทธิ์มีเดชกูนิมนต์ไปยูเครนหน่อยไป พุทธศาสนามันเลยกลายเป็นไสยศาสตร์ไปหมดเป็นเห็นไหมไม่ใช่พุทธศาสตร์ เป็นเทวนิยม นะกลายเป็นพราหมณ์ไปด้วยทุกวันนี้มีแต่เจ้าพิธี จำไว้นะแค่มาบวชเนี่ย หน้าที่ของภิกษุเนี่ยยิ่งใหญ่มากแค่มาบวชเนี่ยกินแล้วก็นอนเนี่ย ไม่ต้องทำอะไรก็ถือว่าได้ทำหน้าที่อันยิ่งใหญ่มาก หน้าที่อะไรสืบทอดศาสนาไง ดีกว่าสร้างเจดีย์ร้อยองค์นั่นแหละถ้าภิกษุสวนสูญสิ้นเนี่ยกุลบุตรกุลธิดาไม่มาบวชมาศึกษาเล่าเรียนแล้วเนี่ยมึงจะมีเจดีย์กี่พันอัน ยกตัวอย่างอินเดียเนี่ย เหลือไหมเพราะคนในชาติเนี่ยแหละพุทธพระบริษัทสี่นี่แหละไม่มี
กราบพระอาจารย์สมทบ ที่ดันด้วยช่วยอธิบาย เรื่องสังเวชนียสถาน ให้ชาวพุทธได้เข้าใจ ว่ามีคนห่มเหลืองโปรยเงิน บวชเข้ามาในพระพุทธศาสนา แล้วบิดเบือนจับจ้วง พระพุทธเจ้า พระธรรม และพระสงฆ์ และสอนบิดเบือนพระธรรมวินัยของพระพุทธเจ้า ให้ผิดเพี้ยนไปจากความเป็นจริง
ไม่ใช่ไปสอนกันให้ไปกราบอะไรก็ไม่รู้กราบเจดีย์กราบต้นโพอะไรอย่างเงี้ย ไปกราบทำไมงั้นคนอยู่อินเดียมันบรรลุธรรมหมดแล้วมันนอนอยู่ใต้ต้นโพไปเลี้ยงโกเลี้ยงควายนั่นแหละศาสนา พุทธหมดจากอินเดียนี่เท่าอะไรอ่ะมันหมดเพราะอะไรรู้ไหม หมดเพราะไม่มีพระพระภิกษุ เจดีย์เหลือไหมล่ะสร้างไว้นั่นน่ะเหลือ วัดวาอารามใหญ่โตมโหฬาร แต่คนเห็นไหมล่ะคนอินเดียรู้จักศาสนาพุทธไหมล่ะฮะ ทั้งที่เกิดที่ศาสนาพุทธเป็นที่เกิดกำเนิดของศาสนาพุทธด้วยซ้ำไป ทำไมล่ะเมื่อไม่มีภิกษุไม่มีภิกษุณีไม่มีอุบาสกอุบาสิกาสูญสิ้นไปแล้ว ไม่ว่าจะเจดีย์ใหญ่ขนาดไหนต้นศรีมหาโพธิ์จะตั้งงานขนาดไหนมึงก็ไม่มีใครรู้จักหรอก ฮะ เห็นไหมพศพันสี่ร้อยเนี่ยหลังจากพระพุทธเจ้าดับขันธ์ปรินิพพานแล้วเนี่ย นะ อย่าไปอ่านแต่พระไตรปิฎกเราต้องอ่านที่มาของพระไตรปิฎกหรือประวัติศาสตร์ด้วย ว่าศาสนาพุทธเนี่ยหมดจากอินเดียพศเท่าไหร่หมดเพราะเหตุอะไร มันต้องเอาหลายๆอย่างประกอบด้วยดังนั้นเราจะโง่มาก ไม่รู้จักที่มาที่ไปของพระแม้แต่พระไตรปิฎกที่เรานับถืออยู่เนี่ย พุทธศาสนาเราเป็นศาสนาแห่งปัญญาไม่ใช่ไปเคารพต้นไม้ไม่ใช่ไปเคารพเจดีย์ พระพุทธเจ้าพูดอะไรล่ะอ้างพระพุทธเจ้ามาเอาปฏิบัติบูชาไม่ปฏิบัติอันเลิศบุคคลใดเป็นอยู่ด้วยชอบโลกจะไม่ว่างจากพระอรหันต์ทุกวันนี้มันเป็นไปด้วยเทวนิยมไปอ้อนวอนวิงวอนร้องขอมีของขลังมันมีหรือของขลังนี่เหรอเกจิดังมีพลังจิตรู้มีฤทธิ์มีเดชกูนิมนต์ไปยูเครนหน่อยไป พุทธศาสนามันเลยกลายเป็นไสยศาสตร์ไปหมดเป็นเห็นไหมไม่ใช่พุทธศาสตร์ เป็นเทวนิยม นะกลายเป็นพราหมณ์ไปด้วยทุกวันนี้มีแต่เจ้าพิธี จำไว้นะแค่มาบวชเนี่ย หน้าที่ของภิกษุเนี่ยยิ่งใหญ่มากแค่มาบวชเนี่ยกินแล้วก็นอนเนี่ย ไม่ต้องทำอะไรก็ถือว่าได้ทำหน้าที่อันยิ่งใหญ่มาก หน้าที่อะไรสืบทอดศาสนาไง ดีกว่าสร้างเจดีย์ร้อยองค์นั่นแหละ ถ้าภิกษุสวนสูญสิ้นเนี่ยกุลบุตรกุลธิดาไม่มาบวชมาศึกษาเล่าเรียนแล้วเนี่ยมึงจะมีเจดีย์กี่พันอัน ยกตัวอย่างอินเดียเนี่ย เหลือไหมเพราะคนในชาติเนี่ยแหละพุทธพระบริษัทสี่นี่แหละไม่มี เขาไปถึงศีลถึงธรรม พระพุทธเจ้าว่า ไม่ได้สรรเสริญนักบวชสรรเสริญนักปฏิบัติเห็นไหม
ไหว้ต้นโพไหว้ไปทำไมไหว้เจดีย์ไหว้ไปทำไม ไอ้ไหว้ต้นไม้งมงายแท้ๆว่างั้น ถ้าต้นโพเจดีย์มีอิทธิพลจริงอ่ะอินเดียไม่เป็นแบบนี้หรอกทำไมจนกันเต็มไปหมด ในพุทธคยามีแต่คนจนๆทั้งนั้นมิจฉาทิฏฐิเต็มไปหมดพวกนี้ก็นอนใต้ต้นโพอยู่งั้นแหละทำไมเขาไม่ได้ดิบได้ดีกันเราอ่ะพูดอย่างนี้น่าเชื่อถือไหมพูดแล้วท่านรู้สึกว่าเออจริงบ้างไหมอ่ะถ้าพูดอย่างเงี้ยคือตอนนี้มีพระเรานี่แหละพูดทำนองแบบเนี้ย อาจารย์ได้ยินปุ๊บเนี่ยอาจารย์นึกอะไรรู้ไหม นึกว่าท่านจะอยู่ยังไงเนี่ยชีวิตท่าน นึกอย่างนี้เลยนะคือเหมือนท่านเอาเอาเล็บไปเจาะภูเขาหินเพื่อจะทำให้ภูเขาหินมันพังเอาก้านบัวไปฟาด ก้อนหิน เพื่อต้องการให้ก้อนหินมันพัง ให้คนฟาดเองเนี่ยพังเองคือไปกระทบคุณของพระพุทธเจ้าที่แรงมากคือมันจะพ่ายแพ้อย่างแรงเลยนะเพราะว่าสัพพัญญุตญาณของพระพุทธเจ้าที่พระพุทธเจ้าตรัสบอกไว้อะ ธรรมและวินัยที่พระตถาคตแสดงแล้วบัญญัติแล้วธรรมและวินัยนั้นจะเป็นศาสดาของเธอหลังการล่วงไปของเราเนี่ยบางคนไปเข้าใจคำว่าธรรมวินัยเนี่ยอย่างเดียวเบ็ดเสร็จปุ๊บฉันก็จะเอาแต่ธรรมวินัยเท่านั้นเนี่ยไม่เอารูปธรรมแล้วว่างั้นนะธรรมวินัยบอกว่าสถานที่ประสูติสถานที่ตรัสรู้สถานที่หมุนกงล้อธรรมจักรให้เป็นไปและที่ปรินิพพานพระธาตุที่เกิดจากสรีระของเราและต้นพระศรีมหาโพธิ์จะเป็นศาสดาของเธอหลังการล่วงไปของเรา บัณฑิตเขาฟังแล้วเขารู้ไงเมื่อพระธรรมวินัยชี้ไปณจุดไหนเขาเคารพในจุดนั้นแต่บุคคลเหล่านี้ด้วยความที่เครียดแล้วก็ทิฏฐิล็อกโกรธที่จริงเนี่ยท่านคงมีเจตนาดีท่านไปโกรธคนที่เขาไปกราบไหว้แบบงมงายไง และด้วยการดูธรรมะคำสอนไม่รอบคอบ ไม่ละเอียดก็เลยไปใช้ปากของตนเองไปจาบจ้วงเขาให้โอ้โหแต่เนี้ยถ้ากรรมให้ผลเนี่ยมันแย่เลยเนี่ยแต่เนี้ยแย่เลยเราที่เป็นชาวพุทธด้วยกันเนี่ยควรจะเตือนกันบอกกันว่าอย่าเลยมันหักหลักการของพระพุทธเจ้า แล้วนอกจากหักหลักการของพระพุทธเจ้ายังไปหักวัฒนธรรมประเพณีของไทยเราด้วยนะ แปลว่าปู่ตายายายที่ทำไว้ท่านจะรื้อหมดเลยท่านต้องการรื้อแล้วก็ทุบวัฒนธรรมประเพณีทิ้ง ยุ่งเลยนะเนี่ยพระเจดีย์ที่มีอยู่ทั่วโลกเนี่ยตอนพระศรีมหาโพธิ์ที่คนเขาเคารพกันเนี่ย มันไปกระเทือนคนที่เขาเคารพอย่างมากเลยนะเนี่ยและเขาทำด้วยกุศลของเขาด้วยและตนเองก็มีองค์ความรู้แค่นี้แล้วก็ไปบังอาจที่จะไปทำลายสัญลักษณ์ที่เป็นที่ระลึกถึงพระพุทธญาณของพระพุทธเจ้านี่เป็นแบบนี้ถ้าเป็นบุคคลอื่นที่ไม่ใช่พุทธบริษัทเนี่ยก็พอฟังได้เนี่ยพอมาเป็นพุทธบริษัทเราก็ไม่ต่างอะไรกันเหมือนสุนัขตาลิชวีเห็นไหม บอกยังไงก็บอกไปเถอะด้วยความที่ท่านสุดโต่งบางคนก็สุดโต่งเอาแต่นามธรรมบางคนก็สุดโต่งแต่รูปธรรมในพุทธศาสนาเนี่ยไม่ให้สุดโต่งคำว่ามัชฌิมาเนี่ยสติสัมปชัญญะเนี่ยต้องชัดมากในเรื่องนี้เข้าใจไหมครับงั้นพวกเราเวลาเกิดประเด็นต่างๆเหล่านี้เราต้องแข็งแรงมากในยุคนี้ปัญญาต้องดีศรัทธาต้องมั่นคงความเพียรสมาธิและสติต้องไม่เลอะเลือนไม่ฟั่นเฟือนเลือนหลงต้องไม่หลุดนะและต้องไม่เคืองเขาด้วยแล้วก็ต้องปรับรับประวาทะแก้ต่างตรงนี้ให้ชัดอย่าปล่อยเลี่ยราดชี้แจงด้วยสัมมาวาจานะ ด้วยการไม่ว่าร้ายโดยการไม่ทำร้าย อย่าไปกล่าวโดยคิดประทุษร้ายกัน แต่เมื่อมีคนมาว่าแบบงมงายอะไรต่างเนี่ยมันเป็นหน้าที่ของพวกเราต่างหากที่เราจะต้องบอกและก็แนะนำให้คนที่เขายังติดที่วัตถุอยู่ให้เข้าถึงนามธรรม มันเป็นหน้าที่ของพุทธบริษัททุกหมู่เหล่านี่แหละที่จะต้องช่วยกันในการที่จะแนะนำพร่ำสอน
ชุดของอารัชชีคนห่มเหลืองโปรยเงิน ที่จาบจ้วงพระพุทธเจ้า จาบจ้วงพระธรรม บิดเบือนพระธรรมวินัย มีอยู่หลายตอน ตอนนี้เป็นที่ตอนที่หนึ่ง ขอเชิญท่านติดตามในตอนต่อๆไป หลวงพ่อขอเสริมเล็กน้อย สังเวชนียสถานนี้ พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้ ในพระไตรปิฎก และ ผู้ที่บวชเรียนเข้ามา มีอยู่ในหลักสูตรของนักธรรมตรี ซึ่งผู้บวชและฆราวาสทั้งหลายต่างทราบดีว่า สังเวชนียสถานนี้ เป็นที่ควรแก่การกราบไหว้บูชา เคารพ เป็นตัวแทนของพระพุทธองค์ เพราะฉะนั้น ไอ้คนห่มเหลืองโล้นโปรยเงิน ต้องรับกรรมตามที่ขนองปากได้พูดกล่าว จาบจ้วงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ไป ตามกรรมของมัน